นอน นอนนะลูก กินป่ะ หยิบให้เหรอ กินดีๆลูก เอ้ย แล้วทำไมเมื่อคืนหนูไม่มานอนตรงนี้ล่ะครับ ฮะ เฮ้ยหลอนกู น่ารักจังเลย น่ากินแซ่บๆกินเร็ว อร่อยป่ะ ฮะอร่อยไหมลูก จับจับจับเลย ตายังไม่แจ่มใสนะคุณโยมนะเหมือนกับว่า ก็ยังง่วงๆอยู่อ่ะ หนูยังอยากนอนอยู่อะไรประมาณเนี้ย เอามือจับ <laughs> มันเด็กคนเดียวนะ จอ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก ฟันก็เหลือซี่เดียว แต่ว่าเก่งจังเลย ฟันก็เหลือซี่เดียวอ้วนเอ้ย อร่อยไหมครับ จับจับจับเลยโยม ยังง่วงอยู่ทำตาเปลือๆอยู่ ยังง่วงอยู่ แต่อากาศเย็นคุณโยมเช้านี้นะบ้านจ๋ออากาศเย็นดี ต้องกินปลายๆมันเลยลูกกินปลายๆมันอ่อน โคนมันก็จะแข็งไง นั่นแหละต้องกินปลายๆมันลูก แซ่บๆแซ่บๆ แซ่บๆแซ่บๆก็ถือ มันคนเราถือคนเดียวนะ <laughs> วันเอ้ย ท่านประธานจ๋อของเรา สวัสดี ตอนเช้า ยังไง จะอิ่มเหรอ เขาจะกินตรงอ่อนๆนะโยมนะเขาชอบกินตรงอ่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาเอามาให้ส่วนมากจะต้มให้มันอ่อนๆของโยมแล้วเขาจะกินสะดวกง่าย เนี่ยฟันก็เหลือแค่ฟันเดียวก็ ยิ้มเก่งมากัดคนโน้นกัดคนนี้อ้วนเอ้ย หมดแล้ว หมดแล้วลูก หมดเลย แซ่บๆอ้วนเลย นางเท่ยังวะ หยิบทีละลูกนะ ขายเปลือกซะด้วย กินเท่ๆจับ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 ไอ้อ้วนเอ้ย อ่ะอันนี้สองลูกลูก กินอีกสองลูกอ่ะ เอาให้ สองลูก <laughs> จับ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 ไอ้อ้วน เหมือนหิวบ้างไม่หิวบ้างนะแต่เหมือนยังง่วงๆนะคุณโยมนะ เช้าอากาศเย็นสบายๆ เสียงนกร้องท่านประธานจ๋อเสียงก็กินจับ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 คนเดียว ฟันเหลือซี่เดียวนะ แล้วก็มือเนี่ยไม่มองด้วยนะไม่มองนะใช้มือหยิบคลำหา ไอ้วันเอ้ย มันอุ้มได้นะมึงเด้อ อุ้มอ้อมวัดเลยแหละ เขาไม่กินเปลือกนะโยมนะเขาจะไม่กินเปลือกให้ดูอันนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบนี่อ้ำแซ่บๆ ท่านประธานจ๋อ เป็นไง นางของปันคนแก่เว้ย โอเค อะไรป่ะ วันเอ้ย เอาไงต่อ เอาไงต่อ กินนั่นต่อเอา แข็งมันแข็ง มันเหนียวหน่อยนึง จับจับจับ เอา แข็งแข็ง เอาไงชีวิต ฮะ นั่งคิดอะไรอยู่ จะเอาไงกับชีวิตดี วันเลย ตาเขาอยู่ มอง มอง มองหาใครจะมีอะไรมาให้จ๋อกินไหมว่า จ๋อ ก็เอาความน่ารักของท่านประธานจ๋อมาฝากยามเช้าคนเดียว อ่ะนอนต่อแล้วนอนต่อไป โอเคนะออกไปแล้วนะ บ๊ายบาย